บางครั้ง บางคราวนั้น ความตาย ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว บางครั้งความตายนั้น เป็นโอกาสดีของเรา สมมุติว่า ถ้าพวกเรานั้น เกิดป่วยติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มีคนมาถามเราว่า ระหว่าง ให้ตาย กับเอาเงินมาให้เราสัก1 ล้าน ถามว่าพวกเราทุกคนนั้น จะเลือกเอาเงิน1 ล้าน หรือจะเลือกให้ชีวิตนี้ หมดลมหายใจ เพราะฉะนั้นแล้ว ยามเมื่อเรายัง มีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรงนั้น ขอให้พวกเรา จงพยายาม ใช้ชีวิต ด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าสิ่งที่หาซื้อกันไม่ได้คือบุญ ถ้าเราอยากได้บุญนั้น เราก็ต้องขวนขวาย ด้วยกำลังกาย กำลังใจของเรา ถ้าเรามีกำลังใจกำลังกายที่ดีแล้ว เราก็ควรที่จะหัด น้อมเอาธรรมะ มาฝึกจิตฝึกใจของเรา ให้ร่มเย็น ให้มีความสุข อยู่ภายใน เพราะพวกเราทุกคนนั้น ก็รู้อยู่ ด้วยกันหมดทุกคนว่า สิ่งที่เราหนีไปก็ไม่พ้น ก็คือความตาย ไม่ว่าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ยาจกเข็ญใจ ไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะหนีตายได้ เราต้องพบ กับความตาย กันอย่างแน่นอน แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ยังต้องเสด็จดับขันธ์ เข้าสู่ปรินิพพานไป เพราะฉะนั้นแล้ว ความตายนั้น สักวันหนึ่ง มันคงมา ถึงคิวของพวกเรานั้น อย่างแน่นอน ไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะหนีพ้นสักคนเดียว และสิ่งที่รับแทนกันไม่ได้นั้น ก็คือกรรม ใครสร้างกรรมอะไรเอาไว้ ไม่ว่าในอดีตชาติ หรือในปัจจุบันชาติ เราทำกรรมอะไรเอาไว้ เราต้องเป็นผู้ได้รับผลแห่งกรรมเหล่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่ว เมื่อเราทำลงไปแล้ว เราไม่สามารถ ที่จะหลีกหนี กรรมเหล่านี้ไปได้ เพราะกรรมเป็นของจริง เพราะกรรมส่งผลจริง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเรานั้น มีความสุข อยากให้ชีวิตของเรา พบแต่สิ่งที่ดีๆ เราก็ต้องเริ่มต้น ที่ใจที่กายของเรา ที่วาจาของเรา ก็คือพูดดี คิดดี ทำดี ที่เรียกว่าเราได้สร้างกรรมดี อันนี้แหละ จะส่งผลให้เรามีความสุข